สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook ครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง การลบสิวและริ้วรอยในรูปภาพครับ ก็สิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจในการทำอันนี้ก็เพราะว่า เห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ผู้หญิงเวลาลงรูปแล้วจะมีปัญหาแบบ สิวและริ้วรอย ซึ่งเกิดขึ้นตามอายุ และสภาพ ภูมิอากาศ สภาพการทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ วันนี้ผมก็เลยจะลองมาสอนเพื่อนๆชาว Facebook ลองทำดูกันนะครับ ง่ายๆครับไม่ยากครับ ที่เราจะสอนกัน เปิด Photoshop ขึ้นมานะครับผม แล้วเราก็ หารูปที่เราต้องการจะทำนะครับ โอเคครับ เจอแล้วครับ วิธีทำง่ายๆครับ เอา layer นี้ครับ คลิกที่รูปนี้นะครับแล้วลากไปที่กระดาษแผ่นหนึ่ง อันนี้เป็นการสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา เสร็จแล้วครับง่ายๆครับ กดนี่ครับ ไม่ยากเลยครับ วงไปครับ พอมันกระพริบกระพริบกระพริบ ลากขึ้นไปฮะ ส่วนที่ใกล้เคียง ลากขึ้นไปครับ ส่วนที่ใกล้เคียง โอ้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า หายปิดทิ้งนะฮะ ทำง่ายมากครับ ไม่อยากจะเชื่อ ทำง่ายแค่นี้แต่ได้ ผลลัพธ์ที่ น่าพอใจมากนะครับสำหรับสาวๆในการ ตกแต่งรูปนะฮะ จะเห็นได้ว่าไฝหนึ่งเม็ดของเรานะฮะ ไม่ต้องไปลำบากทำอะไรกับมันเลยฮะ แค่ลาก เสร็จแล้วฮะ โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ เร็วจริงๆครับ สะดวกมากฮะเครื่องมือนี้ อันนี้ มีสิวเม็ดหนึ่ง เม็ดใหญ่ด้วย นี่ขนาดเม็ดใหญ่นะฮะ ก็ยังสามารถ ลบออกไปได้อย่างง่ายดายนะฮะ นี่ครับ จากนั้นเราก็จะมาดูวิธีเปรียบเทียบภาพก่อนและหลังกันนะฮะ ไปที่นี่ครับ รูปนี้ครับ คลิกลูกตาเปิดปิดครับ โอ้ fuck ไม่รู้จะพูดยังไงเลยฮะ นี่ครับ ปัญหาต่อไปครับ ที่เราจะทำกัน ก็คือนี่ครับ ริ้วรอยครับ ไม่ยากเลยฮะ เหมือนเดิมครับ วงครับ แล้วลากลงมาครับ ยังส่วนที่ใกล้เคียง โอ้โห ตามขอบตาดำ โอ้โห ก็จะเห็นแล้วนะครับว่า ลบออกได้ง่ายมากนะฮะ เรามาดูตอนแรกเปรียบเทียบกันเถอะครับ โอ้โห นี่แหละครับ ก็เท่านี้นะครับ เป็นวิธีการลบสิวและริ้วรอยเบื้องต้นนะครับสำหรับ ผู้หญิงที่ต้องการเอารูปลง profile picture ต่อไปอะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ